Once I had a secret love.
สวัสดีค่ะเบอร์ดี้จาก Birdie Blog by Chalidy 68 ค่ะ วันนี้นะคะดีก็จะมาเห่อของนะคะ ที่ซื้อมาจาก Sephora ให้เพื่อนๆได้ดูกันค่ะ เพื่อนๆบางคนนะคะ ก็อาจจะเห็นแล้วใช่ไหมใน Instagram นะคะว่าดีซื้ออะไรมาแต่คนอื่นที่ยังไม่รู้เนี่ยนะคะ ก็มาดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ของที่ดีซื้อมานะคะก็คือ 2 อย่างนี้เองนะคะ โดยที่ดีเนี่ยได้ gift voucher นะคะ มาจากกิจกรรมหนึ่งเนาะซึ่งได้มาเนี่ยในมูลค่า 1,000 บาท ทีนี้เนี่ยดีก็ลองคิดดูว่านะคะ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราซื้อแบบอยากเดินไปซื้อโดยที่แบบ 1,000 บาทเสียไปมันก็ไม่สนุกใช่ปะเพราะฉะนั้นนี่ก็เลยตั้งกติกากับตัวเองว่าดีนะคะ จะซื้อของที่เป็นแบรนด์ Sephora เท่านั้น แล้วก็มูลค่าของของเนี่ยนะคะ มันก็จะต้องไม่เกิน 1,000 บาทด้วย แม่แต่ยากอยู่เหมือนกันนะคะ ไม่เกิน 1,000 บาทเนี่ยนะคะ นี่ก็เดินวนเลยค่ะรอบเคาน์เตอร์ Sephora นะคะ แล้วก็บวกลบคูณหารแล้วนะคะ ก็ได้เป็นเจ้า 2 ตัวนี้มานะคะ โดยที่ 2 ตัวนี้นะคะ มูลค่ารวมกันแล้วเนี่ยแค่ 1,020 บาทเท่านั้นถือว่าดีเนี่ยนะคะผิดกติกาไปแค่นิดเดียวเท่านั้นเอง 20 บาทนะโอเคกันเย็นยวนเนาะตัวแรกเนี่ยนะคะก็เป็นรองพื้นนะคะของ Sephora เนาะเป็นตัว brightening นะคะ and hydrating นะคะ foundation นะเป็นรองพื้นที่ทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยนะคะยังดูชุ่มชื้นอยู่นั่นเองเนาะโดยสีที่ที่ซื้อมาเนี่ยนะคะก็คือสีเบอร์ 35 นะคะ Matte Tan นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยดี้ไม่ได้เอามาทำเป็นรองพื้นธรรมดานะจ๊ะแต่ดี้เอามา shading หน้านั่นเองเพราะว่าตัวมันเนี่ยนะคะจะสีเข้มกว่าผิวหน้าของดี้เนี่ยไปประมาณ2เฉดนะคะหรือประมาณ2เบอร์นั่นเองเนาะ ซึ่งตัวเนื้อมันเนี่ยนะคะก็จะมีความ ชุ่มชื้นนะคะอยู่พอสมควรนะ จะไม่ค่อยเน้นปกปิดนะ จะเน้นชุ่มชื้นมากกว่านะคะ สีก็จะประมาณนี้นะ สำหรับอีกตัวหนึ่งนะคะก็คือตัวนี้เลยนะคะ Sephora นะคะ Brush Me Twice นะคะ ก็คือตลับเดียวนะคะได้ถึง 2 อย่างเลยทั้ง Blush แล้วก็ Bronzer นั่นเองนะจ๊ะ นี่ ด้านนี้นะคะจะเป็น blush สีออกชมพูนะคะ ชมพูแล้วก็มีส้มหน่อยๆเนาะแล้วก็มี shimmer สีทองด้วยนะจากบอกว่าสีมันสวยมากเลย นะคะส่วนอีกด้านนึงนะคะก็จะเป็น bronzer แต่ว่าตัวนี้เนี่ยนะคะ bronzer จะออกอมส้มนิดนึงเนาะแต่ว่าเป็น bronzer เนื้อ matte นะคะไม่มี shimmer ถ้าเทียบกับ เจ้าตัว รองพื้นที่เราซื้อมาเนี่ยนะคะ ตัวปัดแก้มเนี่ยก็จะมีความส้มพอสมควรเลยนะคะ ส่วนเจ้าตัวรองพื้นเนี่ยก็จะเป็นอมเหลืองนะ เพราะว่าดีเป็นคนผิวออกทางโทนสีเหลืองนะคะ
Impatient to be free.
สำหรับเพื่อนๆนะคะที่สนใจผลิตภัณฑ์ทั้ง2ตัวนี้นะ ตัวนี้ 660 บาท ตัวนี้เพียงแค่ 360 บาทได้ทั้ง2สีเลยนะจ๊ะ ก็สามารถไปซื้อได้นะคะที่ Sephora ทุกๆสาขาเลยนะคะ วันนี้นะคะที่ก็ขอจบการเห่อของไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมนะคะ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้ดีด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ YouTube Channel นะคะ Chalidy 68 ด้วย แล้วก็อย่าลืมตามกันไปนะคะที่แฟนเพจ Facebook นะคะ Birdie Blog by Chalidy 68 นะ ใครหาไม่เจอกดช่อง Information ข้างล่างนะคะ ใส่ลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะ มีคำติชมอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ มาสามารถทักทายกันได้นะคะ ทั้งที่ YouTube Channel แล้วก็ที่แฟนเพจ Facebook ด้วยค่ะ เอาวันนี้ดีลาไปก่อนนะคะ สวัสดี
Even tall the golden daffodils. At last, my heart's an open door.